สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับฮีโร่นะครับมีปัญหาเรื่องการ ไปซื้อมะกรูด มาทำอาหารนะครับ ซึ่งฮีโร่ก็มีต้นมะนาวเก่าเนาะ แล้วก็ มะนาว ซึ่งถ้าฮีโร่จะปลูกนะครับ มันในวงโบนะมัน ไม่ได้กินลูกแน่นอนครับ ก็เลย คิดว่าเรา มาทำให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าวันนี้เรา เอาต้นมะกรูดมาเสียบใส่กับต้นมะนาวดีกว่านะครับ วันนี้นะครับฮีโร่จะพาเพื่อนมาเสียบ ยอดมะกรูดนะครับใส่กับต้นมะนาวที่เราปลูก ไว้โตแล้วแต่ว่าลูกมันไม่ได้กินนะครับ นี่ ลืมถ่ายตอนตัดนะครับ แต่ตอนนี้ฮีโร่ตัดยอดมะกรูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดยอดมานะครับ มาดูกันว่า ฮีโร่จะทำยังไงนะครับในการเสียบ ยอดมะกรูดให้มันได้ บนต้นมะนาวได้นะครับ มาดูกัน โดยอันดับแรกนะครับเราจะต้องตัดนะครับ ตัด ต้นตอของมะนาวของเรานะครับ ให้มีความคมนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องทายานะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปหา กิ่งพันธุ์มะกรูดนะครับ ไปยอดมันนะ มานะครับ ที่จะเสียบลงเข้าไปตรงนี้นะ วันนี้ฮีโร่ตัดมาอยู่4ยอดนะครับ ตอนนี้มีหนาม ตัดหนามออกก่อน พยายามตัดให้เขาเป็นทรงนะครับทรงตรงนะครับ นี่นะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับใบเขานะ ควรจะ ไปครับควรจะตัดนะครับ ตัดออกนะครับ ตัดปลายใบเขาออกนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ ให้เขาแตก ยอดเร็วขึ้นนะครับ แบบนี้นะ วันนี้ก็อยู่ข้างเล้าไก่เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็มาดูกันใกล้ๆนะ พอเวลาเราตัดได้เสร็จใช่ไหมครับ ก็ มีมีดคมๆนะวะหรือว่าเป็นคัตเตอร์นะครับ ฮีโร่จะเป็นใช้เป็นคัตเตอร์นะครับ เราก็ปาดนะครับ ปาดจุดที่เราจะเสียบ ยอดของพันธุ์ของเราเข้าไปนะครับ พอปาดเสร็จนะครับค่อยๆแงะออกมานะครับ เป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับ ปาดให้เนื้อเยื่อเขาออกมานะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จ เดี๋ยวฮีโร่ปาดอีกสัก ซอกหน่อยสิ มีเนื้อเยื่อที่เขาติดมาอยู่นะ โอเค2ยอด ก็จะเอา3ยอดดิ ตอนนี้เรามีอยู่3 4ยอด เรามีอยู่4ยอด1 2 3พอเปิดออกมานะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาต่อไปก็ ง่ายๆครับ เอายอดที่เราเตรียมมานะครับ ยอดที่เราเตรียมมานะครับ ตัดพวกหนามมันออกนะครับแล้วก็ ทำการบากเลยนะครับบากแหลมซ้ายขวานะครับ วิธีการเสียบนี้มันง่ายนะครับ ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ เด็กๆก็สามารถทำได้นะครับ พอบากแล้วเสร็จใช่ไหม ก็เสียบลงไปเลยครับ เสียบลงไปเลย ไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ทำให้ครบทุกกิ่งนะครับ ปากแหลมนะใช่ไหมเสียบ เสียบลงไปนะครับ ให้เนื้อเยื่อประสานกันนะครับ จากนั้นก็ทำกัน ยิ่งมีเนื้อที่เนื้อเยื่อเยอะนะครับเขาก็ยิ่งติดดีนะครับ เสียบลงไป อ๋อเขามีสียอดนี่ อ๋อ ฮีโร่บักไปครบ อันนี้ เอา ฝั่งนี้อีกหน่อยแล้วกัน เป็นทรงพุ่มนะ นี่ พอเสียบได้อย่างนี้เสร็จนะครับ หาผ้านะครับพลาสติกนะครับฮีโร่ใช้ผ้าถุงพลาสติกเราเลยนะครับมัดนะครับ สาเหตุที่เราต้องมัดคือป้องกันไม่ให้ เขาคายน้ำนะครับ เขาไม่คายน้ำใช่ไหม ยอดเราก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีน้ำไปหล่อเลี้ยงนะครับ ก็พอหล่อเลี้ยงเสร็จเขาก็ แทนที่เขาจะออกรากนะครับเขาก็เป็นกลายเป็นดึงสารอาหารนะครับไปกินเพราะว่าต้นมะนาวของเรานะครับมี รากที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มัดนะครับ มัดไว้ให้แน่นนะครับ พอมัดได้ที่นะแน่นนะเนาะ จนว่าเราว่าแน่นแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกต่อไปก็คือเอา หาถุงแกงนะครับถุงพลาสติกนะครับ มาห่อเขาไว้นะครับ เดี๋ยวให้ถุงครั่วนะ โอ้ฮีโร่ทำถุงรั่วแล้ว นี่นะครับแล้วก็มัดไปอย่างนี้นะ แล้วก็มัดไว้เลยนะครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำของเขานะครับ แบบนี้เราไม่ต้องปิดฝาปิดอะไรนะครับ เรามัดทิ้งไว้เฉยๆนะ โดนแดดโดนฝนก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่สำคัญคือต้องมัดให้แน่นนะครับ เสร็จแล้ว นี่ การทำไม่ได้ยากเลยเนาะ เราดูหลังจากนี้นะครับอีก30วันนะครับ เขาก็จะแตกใบนะครับ ให้เรามาย่นโฉมกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ วิธีการตอน เสียบยอดของฮีโร่นะครับ ไม่ได้ยากเลยเนาะ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถทำได้นะครับสามารถนำไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับ สามารถใช้ต้นพันธุ์ของส้มโอนะครับ นี่เดี๋ยว วันหน้าเดี๋ยวฮีโร่จะมาเสียบต้นส้มโอให้ดู นี่ส้มโอ <laughs> วันหน้าฮีโร่จะเอากิ่ง ใบมะกรูดมาเสียบกับต้นส้มโอให้ดูนะครับวันนี้นะครับก็ ออกกะมานะครับมาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเห็นไหม สวยไหม ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเสียบยอด ของใบมะกรูดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ตาเริ่มหวานแล้วออกกะมาครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดคิดว่าคลิปของฮีโร่นะครับมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากแชร์นะครับ กดแชร์ให้ฮีโร่ด้วยนะครับเพราะว่าที่ให้แชร์คือ อยากให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เห็นนะครับ วิธีการทำคุณประโยชน์ต่างๆนะครับ ให้เขาได้เห็นนะครับ ก็ถ้าฝากกดไลค์ก็ให้เป็นกำลังใจกับฮีโร่นะครับ แล้วก็กดติดตามในฮีโร่จะปลื้มมากเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ โอเคนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ยุงกัดยุงกัดยุงเยอะมากเลย มันฝนครึ้มด้วย